สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน คนทำสวนเรียนวันนี้ก็พาพี่น้องชมสวนตอนฝนตกพี่น้อง เริ่มกวดโคนลงขะแนง ฝนเพิ่นมากับคู่มื้อคู่วันพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อทุกวัน มาทุกมื้อทุกวัน เบิ่งแน่นะ โคนบ่แห้งแล้วสิได้ดอกอยู่บ่ปีนี้นะ มันบ่ได้แต่ใบนี่บ่ ต้นทุเรียนนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงเอาดอกกันแหละเนาะพี่น้อง ฝนมาตกกับคู่มื้อ จำมันสิงามแหละใบเรียนน่ะ แต่ดอกบ่มีพี่น้องเอ้ย จั่งใดจั่งใดบาดนี้พี่น้อง คนทำสวนเรียนก็สิได้แต่ทำใจแหละพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้ก็สิได้แต่ดูแลต้นมันตลอดไปทั้งปีแหละ ปีนี้สิบ่ได้ดอกได้แดดหยังแหละเนาะ อย่างแฮงเลยนั่นน่ะ ตกแท้ตกว่าพี่น้องเอ้ย <coughs> ตกดีแบบซี่ ถ้าฝนตกดีแบบ ลงขะแนงก็เป็นขะแนงคือเก่าพี่น้อง ออกมาก็เป็นขะแนงคือเก่า บ่มีดอกแล้วบัดทีนี้นะ ตกกับคู่มื้อเรียนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ายๆ มาแล้วก็ตกเลย บ่ายมาแล้วก็ตก เบิ่งแน่พู้น โอ้ย ฝนตก ปีนี้มันก็สิได้แต่ดูแลต้นไปนั่นแหละพี่น้อง สิบ่ได้เงินเท่านั้นแหละบาดปีนี้นะ ฝนตกดีแบบนี้นะ เพราะว่าดอกมันสิบ่ออกมาพี่น้อง มันสิมีแต่ใบมันน่ะออกมาเต็มเปียกเพื่อกอยู่นะ มื้อวานซืนนี่เนาะ กวดโคน พากันกวดโคนลงขะแนงแล้วพี่น้อง มันสิบ่ออกเป็นขะแนงแดงเบิดบ่ โตลงขะแนงนะ บ่ายๆ มาแล้วก็ตกโลดพี่น้องเอ้ย ฝนนะอยู่ป่าเรียนนะพี่น้อง เบิ่งแน่นะ ฝนตกทุกมื้อทุกวันมันก็สิบ่ได้ดอกเท่านั้นแหละ บัดทีนี้โคนบ่แห้งพี่น้อง โอ้ ตกกับคู่มื้อ ตกแบบนี้คนทำสวนเรียนมันก็ต้องทำใจแน่นอนแหละพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วนี่ยังบ่ได้ตกหนักปานนี้พี่น้อง อันนี้กับคู่มื้อ ตกทุกมื้อทุกวัน ฝนดีขนาดเลย ดีจนเรียนสิบ่ออกดอกเลยพี่น้องเอ้ย บาดทีนี้ ถ้านั้นมีแดดจักสองสามมื้อก็ดอกก็คือสิออกมาอยู่ เพราะว่าดอกกำลังสิออกอยู่ อันนี้มื้อใดก็บ่ายๆ มาก็ตก บ่ายๆ มาก็ตกพี่น้อง ฝนดีขนาดเลย อยู่ป่าเรียนนี่ มันก็สิได้ดูแลต้นดูแลใบไปซื่อๆ แล้วปีนี้พี่น้องเอ้ย ທາງນີ້ຕົກຕັ້ງແຕ່ເຫິງໆແລ້ວຍັงບໍ່ເຊົາຢູ່ນະ. ຕົກແທ້ຕົກວ່າ ຕົກອີ່ຫຼີຕົກອີ່ຫຼໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົງຂະແໜງໄປສວນອີກສວນໜຶ່ງ ຢ້ານເປັນຂະແໜງອອກມາຄືເກົ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີດອກດອກ ຝົນຕົກແບບນີ້ນະ. ດອກກຳລັງຈະມາ. <laughs> ກວດໂຄນໃຫ້ໂຄນແຫ້ງ ບັດແຮ່ງຝົນຕົກໃສ່ບັດທີນີ້. ປີນີ້ຈະບໍ່ໄດ້ເປີດນ້ຳຫົດລຽນເລີຍພີ່ນ້ອງ ຝົນດີໂພດ ຝົນຢ່າງແຮງເລີຍ. ມັນກໍຊິບໍ່ໄດ້ດອກລຽນ ບໍ່ໄດ້ລູກລຽນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີນີ້ຝົນມາແບບຊີ້ຕະຫຼອດນີ້. ຊິມາດູແລຕົ້ນຢູ່ແບບຊີ້ ມັນກໍຊິບໍ່ໄດ້ເງິນເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ຄົນທຳສວນລຽນກໍໄດ້. ເບິ່ງດູນະ ຖ້ວມເລີຍໄດ໋ຫາ ເห็ນບໍ່? ຕົກມາແລ້ວກໍຖ້ວມເລີຍໃນປ່າລຽນນະ ນ້ຳອັ່ງເລີຍນະ ໃນເຫງົ້າທຸລຽນນະ. ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເບິ່ງສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເອົາໄປທຳໃຈກ່ອນຈັກໜ່ອຍ.